ระเขาปล่อยเขาวางเขาละทิ้งหมด
อืมดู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 เขาดูเขา
เหมือนเขาไม่มีอะไรเลย เหมือนบุคคลเดินไปแต่ตัวเปล่าๆไม่ถืออะไรเลยไม่แบกไม่หามอะไรเลยเดินไปสบายสบายคนเดินแต่ตัวเปล่าๆไม่แบกไม่หามไม่ถืออะไรมือก็ดีเดินไปสบายสบายมันก็สบายอย่างนั้นจิตใจถ้ามีอิสระอย่างนั้น
โอ้เอาเอาเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อืม นั่นแน่นั่นแน่ โอ้โหเยอะจริงๆอ๋อไปแล้วไปแล้ว
ไม่แบกไม่หามอะไรใจสงบ
โอ้จ๊ะเอ๋
ไม่เหมือนบุคคลที่แบกที่หามไป
อืม
ใจไม่สงบทีนี้หาแต่คิดแต่เรื่องมาแบกมาหามหาแต่เรื่องทุกข์มาให้ตน
อืม อืม ดูนะดูนะดู
หาผลทุกข์มาใส่ตน
ดูนะดูนะ
อืมคนที่จิตใจไม่สงบ
โอ้โห มันยังไม่สุกเล
หาแต่เรื่องราวมาคิดมาอ่านนั่งเข้าไปแล้วไม่รู้จะหาเรื่องอะไรบ้างมาคิดมาอ่านทำให้เกิดจิตใจฟุ้งซ่านทำให้จิตใจไม่สงบทำให้จิตใจมีความทุกข์เกิดขึ้น
ย พี่ลอกเอ้ ย จ้าที่โถ อืม เนี่ย
อืมตรงนั้นแหละใจไม่สงบ
โอ้โหเจาะหมด
เราก็จะเห็นได้ด้วยตนเองโอ้ใจไม่สงบเป็นทุกข์
มันยังไม่สุกเลย ดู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 
อืม ใจไม่สงบเป็นสมาธิถ้าจิตใจของเราสงบ